ครับกลับมาพบกันอีกสักคลิปแล้วครับ
เดี๋ยวจะรัวมากกว่านี้
อ่าวัววัวนี้เป็นวัวที่รัวหมากับอันนี้ย่อยมันอ่าคอกน้ำรัวเลยครับ อันนี้ไม่ใช่วัวสปริงเกอร์ครับวัวนี้เป็นวัวคอกน้ำเลยครับ
เดี๋ยวจะย่อย
นี่อาการอ๋อเม็ดเม็ดอ่อนเนี่ยได้ได้
ไปปรับมาเรื่อง
อ่าครับเวลาออกไม่ไม่ได้ออกเป็นกล้วยครับแต่ออกเป็นยศครับ
ดูเลย
คืออาการว่าจีดัว ส่วนว่าที่ท้องอย่างเดียวครับว่านู้น อาการอย่างนี้มันกลายกลายไม่นักแต่เลยครับ
เทศหัวกลางก่อน อ่าลงแล้วเป็นยอดเป็นยอดแล้ว อ่าเรารักรู้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเทศหัวไม่อะไร ตัวที่สี่ ตัวที่สี่มา ใส่ปอกเข้าไป
อย่างมันเรามาออกปลากันเป็นแต้วไอ้เดียน <laughs> ว่าติดที่แล้วครับ
เทียบอันนี้เข้าไปตัวยก
เทียบกับสีเดิมครับ
อ่าก็ปานเรือเรียบรถปานเรือย่นครับรถปานเรือย่น
<laughs> เนี่ยครับการรถเจ้าน้ำมันกันนี่ไอ้ที่จะป้า อ่าจะป้าดึงไม้หลักไม้อยู่ครับ วันนี้ครับอาการกายนักกับ
อ่า
เทศอะไรว่าที่เราครับนี่ว่าที่
รัวครับรัวรัวรัวน้อยรัวน้อย อ่าปืนเครื่อง เข้าไปดี อ่ายกดียกดีครับพี่น้องยกดีวันนี้
เป็นโต้
จะได้จะได้วันนี้จะได้ อ่าถ้ามันรัวไม่หมากรัวแต่รัว
ตัวยังเป็นป้อยดีเลยนะ นี่
นั่น
ว่าว่าที่ตามันเนี่ยนักเลยเดี๋ยว
อ่าสต็อป ติดเสียงเพื่อปรากฏว่า ทุบตีจ้ามเยอะว่าเพื่อน
แต่รู้ว่าไปใกล้อยู่กับทุบติดร่ำครับ
อืมเออ
เอาเปรียบเปือนกับทุบติดร่ำ
เดี๋ยวไว้เล่เวลามันติดแล้วไม่รู้ติดไหม
ครับเนี่ยครับเดี๋ยวให้เลยบรรยากาศรอบๆครับ
กลางตรงกลางหน้า มีในว่าจิตเดียวก็ดีมันจะมีปลอก หลังเลยตอนนี้ว่าจิตตัวนี้ปลายว่าจิต
เราเป็น
ก็ไปเปลี่ยนทางเบื้องเจ็ดเบื้องแปดนู่น เราชอบทุกโต๊ะก็ดี
ที่ลงทุนไปแล้วครับประมาณรับพันโรคเลยครับ
ไม่ติดตีดิ
ยังไม่ติดที่ครับ นี่ไอ้เด็กเรื่อง ของวัดวัดแรงดันครับนี่
เครื่องยกแรงดันตัวนี้เครื่องเทศเครื่องยกเครื่องยกตัวนั้นตัวนั้นเครื่องแรงดัน
ยก นี่ควบคุมโดยตัวนี้ครับ ควบคุมโดย เครื่องตัวล่างนี่ นี่ตั้งมันได้ก็ยกลงมัดกับลงมาล่างมัด เพื่อความแน่ใจเพราะว่าแน่ๆก็ต้มหัวจีดแล้วกัน เช็คเรื่องระบบน้ำมันกันครับ ภายในตั้งก็ ตั้งไงถือว่าอย่างอยู่เกณฑ์ปกติครับตั้งราดครับ วันนี้ครับมาอยู่กับรถไถคูโบต้า แปดห้าที่รุ่นครับ เดี๋ยวเรียบร้อย วันนี้ไม่ใช่บรรยากาศการป่าไม้ครับแต่ว่ามาเป็นบรรยากาศการ รอบแรมรถ อยากให้จมไปในเอาใต้ครับ
รถไล่รถอย่างนั้น
<laughs> บูดีควายด้วย จังเรื่นกับ จังไม่ไกลเอ้ยน้ำตาใดกับแต่ว่าแต่ว่าวิจาล้วนๆไปไหนครับ ไปไหนดีว่าจาดว่าไอ้เจ้าน้ำเงินปุ๊บแล้วครับ นี่ไปในรถไต้ครับ อ๋อนี่โจ๊กตัวนี้ไอ้บอยตัวนี้อ่ะได้เป็นโจ๊กกันเลยนี่
เป็นยกปีโน่
โจ๊กปีโน่นะตัวนี้นะ
มา มันบอกตัวเลยครับ
ไปไหนครับปกติครับคือว่าคูโบต้า ปกติแต่ว่าเนี่ยมาปีติดครับอ่าองเกงครับ องเกงกับครับกับเครื่องเรียง คุณนายว่าเราไต้เวียพี่ครับ แต่นี่เหล็กเหล็กไม่จะบุ้งอายุเกตประมาณสองพันว่าอย่างนี้แต่ว่า สองพันประมาณสองพันสี่สองพันห้าครับ รถปีอาที่ครับกันนี้ อันนี้ก็เป็นเจ้าหน้าของรถไถครับอันไหนวัวครับ ครับก็มาเล่กันโต๊ะแล้วครับอ่า มีขั้นตอนอะไรกัน
อ๋อการการเขาก็จี้เขาใจเจ็บปอน
ครับแล้วก็นาเจ็บปนครับ
เดี๋ยวนี้เจ็บปอนมันอยู่ดีปอน ตัวนี้ขั้นเป็นที่พกปอน ปอนดังปอกแป๊กก็ใจได้เลย อ่าเห็นไหม อ่า ตั้งกาปอนมันอยู่ที่พกปอน
อ๋อไอ้ปานตัวหนังเป็กนั้นก็ถือว่าได้นะอะไรนะ
ไม่ตั้งตาปอน เหมือนกันเอา
ครับมา ให้วิธีการ บรรยายปรับไปเองเลยครับ
ปลายว่าจีด
วิธีการเก็บไปว่าที่ดอกครับ
เนี่ยมันมีได้มั่งในกี่โมงไปเห็นไหม อ่า ตัวนี้ได้ทำให้มันรัว อ่าเป็นไง เนี่ยตัวนี้แหละ เนี่ยว่าเคปโมจีดมันรัวกับคือว่าทำให้มันรัวมันร่วมอืม ตุ่มโปร่งไงมา ร่วม
แต่ถ้าว่าว่าจิตไม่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 เนียนหรือว่ามันอย่างแน่นอะไรนะ
อ่าเนี่ยมันอยู่อยู่จุดนี้จุดนี้นี่ติกาติกานี่แหละ ตัวนี้เนี่ยมันร่วม ทำให้ว่าจีดไม่มีแรง ทำให้ว่าจีดรัว นี่ที่เป็นนี่เป็นเป็นควันเป็นควันมันรู้ได้เห็นไหม เนี่ยมันจะท่วมกันในว่าจีดนี่นะ อืม เนี่ยปลายเข็มมันจะเลี่ยม ปกติมันจะโตโต
มันจะมีตัวผู้ตัวเมียครับ
เออ หัวฉีดมันจะประมาณลดลดวันนี้เวลาเวลาไม่รู้กี่พันยกเนาะ นี่มันร่วมโปร่งขึ้นมานี่ปกติไรมันจะติดเนี่ยมันรุด พอได้ปั๊บมันจะติดเพราะมันเน้นกับตัวจีนเนี่ยก็นี่จีนตอนนี้มันหมดเดียว ก็เลยมันทำมันรัว เล่แต่อย่างมันเราไปเข้าไว้ปั๊มอย่างปั๊มเกี่ยวคนก็ เที่ยโบมันตั้งไล่ต่างตัวนี้ใจ หัวจีรัดเจ็ดแปดแปดเจ็ดแปดแปด อ่าถ้าเต้นดาดเมื่อเดิมก็ดีกว่าดี เรือปีเครื่องปีต้องรุ่นด้าม วัดเจ็ดแปดแปดว่างก็ไม่กี่ต่างพี่น้องเอ้ย ที่ว่านี่ก็เป็ดปัญหา เวลาไปซ้อมอย่างก็หมาอย่าไปตะวาก็ เนี่ยที่วัวทั้งหมด
ที่ ว่าได้เกออกมาได้แบบนี้ครับปลามันไล่ที่แล้วครับ
เนี่ยมันต้องเปลี่ยนปลอกนี่แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้ ตัวที่มันก็สามารถได้แล้ว ตัวนี้ลางอ๋อเนี่ยมันเป็นสาตัวกับตัวข้างในนี้นะ เนี่ยมันจะว่าที่ตัน เนี่ยกราบตัวกับล็อกก็มันเลย
มันตับดำๆนี้ครับเนี่ย
ตัวนี้มันทุกล็อก เนี่ยเวลาใช้การใช้กลับแบบนี้เนี่ยแต่ว่าเป็นว่าคิดไหม อันนี้ใช้กลับไปก่อนเพื่อลุง ทำยาครับป้องพวกนี้ต้องละเอียดต้องใจเย็น เบือข้างก็ไม่ไม่แพงตัวนี้เบือข้างก็หมื่นเก้า ตามที่รุ่นมาแล้วตัวนี้ตัวเดียวนะเบิ้ลเบิ้ลเก้า
อ๋อไม่เป็นนะ
ไม่แพงไม่แพงเบิ้ลเก้าไม่ใช่ว่าเทศพี่น้องไปตั้มได้เลยได้เลยได้เลย
ไอ้ลักวัวนี่ครับว่าเป็นลักวัวนี้
เออไอ้ลักอ้วนนี่ <laughs> มีอ้วนหนึ่งหลักเบิ้ลเก้าแต่ว่ามันซ้อมได้ทั้งหมดแต่ตัวนี้เป็นตัวดีน้อยก็มัน พูดแพงอะไรก็ไม่พี่น้องเออ นี่แหละก็เอาออกมาก็อย่าไปเจอว่าตามยากไว้ออกมาได้ นี่ตัวนี้มันจะเป็นกลองอยู่ข้างในแต่ซ้อมมันต้องซ้อมกลองนี้ถ้าตัวนี้ใช้ไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยน แต่ถ้าว่ามันไปสู้นั้นก็จะเปลี่ยนตั้งต้นแบบนี้เลย ว่าละหมื่นเก้า
ก็จะเปลี่ยนต่างลักเลยครับ
เออเปลี่ยนตั้งลักเลย เออมันมีปลอกเรามีแค่นี้นะมันไม่ใช่มีอะไรมากมันเกี่ยวกันถ้าว่ามันไม่ติดเราก็ไปที่ปั๊มเรา เป็นไรท่านนั้นต้องใจประเจฝนนะ ว่าตามมาตรฐานของโรงงานนี่เขาจะใจเจฝน ตัวนี้กันอยู่ที่หกสิบปอนด์ ตัวจีนเล็กรับว่ากันอยู่ที่สิบสองปอนด์
ว่าต้องรู้กันครับว่าตัวไหนกี่ปอนด์ครับ
เนี่ยไปเจฝนเลยครับ
กับลักษณะครับ
เคยได้เลย อยู่กลางเหล็กดานกันจ้างเขาบ้างไปแบบวิ่งไปตรงช่วง ดูบ้านเราไม่จะมี ออกลูกก็ไปนู้นในก้อนมัน แวะกินก็แก่ก้อนเนาะ เนี่ยว่าจีดที่ตอนนี้กันนะพูดก็ไปเล่นนะ
นั่นแหละว่าละเบิ้ลเบิ้ลเป็ดเบิ้ลเกาอย่างไร
เบิดกาว
ว่าละเบิ้ลเกาครับไม่กี่ตังครับ
ถึงเส้น
ถึงแค่นี้ครับ แต่พอทำตั้งแต่ก็บอกใกล้รถได้แล้วเจ็ดเบิ้ลห้าครับ
หนึ่งสองสามสี่
ได้เปื่อนๆก็ไปคูณกันเลยครับว่าละเบิ้ลเกาครับ
มันร่อมได้นะอย่าเอาป้าไปรุ่นเนี่ยมันร่อมได้พี่ อย่างไรว่าละเบิ้ลกาวเบิกรุ่นนะอย่าไปเจอของเตรียมอย่าไปเจอร้านช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งก็มันไม่ดีแต่ก็มันตู้กินแต่ว่าร่อมไปแล้วไม่บ้าน
บาง บางอย่างครับจะถือได้แต่ว่าถ้าว่าเกี่ยวกับอุปกรณ์ภายในไม่ต้องควรใจครับ ของช้อปปิ้งครับ ครับเนี่ยแยกว่าจี้ตังมาแล้วครับ
โอ้ยตรงไหม
ร่มไม่ได้แรงเลยเหรอ
เปิดปั๊มมาจ้ะ
ครับคลิปนี้ก็ มันอะไรก่อน
ไอ้นี่แต่รับเลยแต่จีด มีทำยาทำความสะอาดด้วยจีดนี่มันต้องเป็นตัวนี้ ตัวนี้ในเก่งว่าเปื่อนเลย
โอ้ได้ปั๊มลมอยู่
อ่าเนี่ยเดี๋ยวนี่แหละเก่งว่าเปื่อนเลยล้างหัวจีด
ยอดกา กาตะปรี ครับตะปรี
เออตัวนี้
ตอนนี้เจ๋งว่าเบื่ออะไรนะ
มัน
ตัวหลังไว้จิต
เออตัวล้างหัวจีดล้างต่อยดีเดี๋ยวต่อตัวไปดีพี่พี่เชื่อเลย
ครับ
เวลาตัวนี้ไหมตัวนี้เจ๋งว่าเปื่อน
กาก็ลองแม็กกับเป็นผู้จำพวกปีปีเรือได้เหมือนกับ กาอีโม่มัน ติดอยู่มากเกินกับ เลยเอาออกมาทำความสะอาดไม่หมดกับ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าอาการมันมันยังไงไหมเราไม่ให้ก็ไหลไปเก็บปั๊มครับ แต่มันมัน ครับคลิปนี้ก็ ก็ความเป็นหัวเตรียมแบบนี้ก่อนนะครับแล้วคลิปหน้า ว่ากันไม่ได้ครับครับสวัสดีครับ